แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเมฆา พอแสงเรืองอารามช่างงามตา ได้นภาสลับจับอัมพร ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปรียววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินนกรแดดร้อนร้อน หากทินนกรจะลาโลกมาคู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แดดร้อนร้อนหมู่มวลพามอนบินลอยล่องตามลมคลอเคล้าพฤกษชาติชื่นเชยชม ชมสมตาอารมณ์ล่องเลยไป เลี้ยวลมโชยกลิ่นพันไม้โปรยโรยร่วงห่วงอาดวงใจ คอยแสงทองวันใหม่กลับคืนมา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนชื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปรียววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินนกรโอยามเย็น จวบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามรักจำจะจรจากกันไป หนึ่งสองสาม
จบไปแล้วนะครับกับเพลงยามเย็นนะครับผมขับร้องโดยน้องๆกะเหรี่ยงคอยาวและกะเหรี่ยงหูใหญ่จากบ้านห้วยเสือเฒ่านะครับผม และในเพลงต่อไปนะครับผมคือบทเพลงที่ชื่อว่าในหลวงของแผ่นดินนะครับขับร้องโดยน้องๆจากโรงเรียนบ้านเมืองแปงมาในชุดมงนะครับผม
The next song, The King of Thailand, which performed by Muang Pang School in Hmong costumes. Please enjoy the show.